รับพรรับสิริมงคลกันไปเรียบร้อยแล้วไปดูเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธากันบ้างวัดสว่างอารมณ์จังหวัด
ดี
โอ้
นครปฐมไม่ไปไม่ได้แล้ว
ครับ
จริง
ชาวบ้านเขามาแก้บนกันอีกแล้วคุณผู้ชมขากล้วยเนี่ยเป็นพันหวีไข่ไก่สดเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นฟองเลย
โอ้โฮ
แต่ว่าไปบนไว้ว่าอะไรเออถึงต้องมาแก้บนแบบนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ
เออ
ไปคุณผู้ชมไปเลยอย่ารอช้านี่คือภาพบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่นี้โอ้โหมองไปทางไหนก็เห็นแต่กล้วยกับไข่เต็มไปหมดเลยทั้งหมดนี้นะคะเป็นของคนที่นำมาแก้บนสอบถามมาก็ทราบว่าเป็นของนายผลการทวีแล้วก็นางพยุงการทวีเป็นสองสามีภรรยาที่มาขอพรกับพระเงินพระทองแล้วประสบความสำเร็จจากการขายที่ดินในเขตอำเภอสามพรานได้กำไรมาหลายล้านบาทเลยนะคุณผู้ชมก็เลยนำกล้วย
ใช่
หนึ่งพัน หวีแล้วก็ไข่ไก่ สองหมื่น ฟองมาแก้บนค่ะ
โอ้
สองสามีภรรยาท่านนี้น่ะเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเองเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนี่แหละก่อนหน้านี้ก็คือประมาณปลายปีหกหนึ่งเนี่ยนะประกาศขายที่ดินประกาศขายมานานนานขายยังไงก็ขายไม่ได้
ครับ
จนมีคนมาบอกว่าถ้ามาขอพรพระเงินพระทองแล้วเนี่ยจะสมหวังดั่งใจก็เลยอะลองมากราบไหว้มาขอพรขอให้ขายที่ดินของตัวเองให้ได้ก็แล้วกัน
อ๋อ อืม
แล้วก็ขอให้การค้าขายกล้วยหอมเนี่ยได้กำไรดังที่ตั้งใจเอาไว้ถ้าเป็นดังที่ขอไว้นะจะนำกล้วยหอมที่ทำสวนห้าไร่เนี่ยมาถวายให้เลยปรากฏว่าหลังจากกลับบ้านไปนะมีคนติดต่อมาขอซื้อที่ดินทันที
เหรอ?
จริงๆวันนี้ก็เลยอ่ะนำของมาแก้บนถวายตามที่บนบานศาลกล่าวแล้วก็สัญญาบอกพระไว้นั่นเองนะคะ
ครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นพระครูยติธรรมานุยุทธพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยก็นำกล้วยทั้งหมดมาแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่มาทำบุญที่วัด
โอ้ดีจัง
ส่วนไข่ไก่เนี่ยก็จะทำการแจกจ่ายให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานพักฟื้นคนชรารวมถึงโรงเรียนศึกษาพิเศษในพื้นที่ด้วยเพื่อเอาไปประกอบอาหารทำอาหารให้กับผู้ป่วยแล้วก็เป็นโครงการอาหารกลางวันให้กับนักเรียน
อืม
ค่ะ
ถือว่าคุณเนี่ยได้บุญนะเป็นการทำทานแล้วก็ส่งต่อบุญส่งต่อกุศลให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะคะโอ้โหเป็นยังไงที่นี่เนี่ยเขาเล่ากันมาแบบปากต่อปากนะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากพระเงินพระทองนี่โอ้โหถ้าเกิดช่วงใกล้กลางเดือนแบบนี้วัดสว่างอารมณ์นี้น่าจะเนืองแน่นนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องมีการจัดคิวเข้าไปกราบไหว้พระเงินพระทองแล้วเพราะว่าคนเยอะจริงๆก็ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อะ
อื้อฮือ
มาแก้บนครั้งนี้ประชาชนเนี่ยเขาก็ได้กล้วยกลับไป
ใช่
ค่ะ
จะได้กล้วยกล้วย
ชีวิต
ชีวิตง่าย
ง่าย
ๆ
กล้วย ๆ กันไปนะครับ
ๆค่ะ